SUPERCHART อันดับที่ 1 ใจเสาะบนเกาะนาคี อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค
ลมตีและทวนเสียงนกเอียง
ใจเสาะบนเกาะนาคี ซิงเกิลล่าสุดของหมอลำน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค ที่แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์และเรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม ยอดวิวพุ่งฉ่ำ FC ขอฟังแบบไม่มีพัก ด้วยความที่ร้องดีร้องถึงทำให้ซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในอันดับที่ 1 ชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยเรียบร้อยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ
ครับผม เป็นจั่งใดแหน
ก็ข่ อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนด้วยค่ะที่ซอยปันวิวให้อีหลาหน่อยด้วยค่ะ ฝากผลงานเพลงใจเสาะบนเกาะนาคีให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันด้วยค่ะ
ครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย